สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเช้าวันที่หนึ่งกุมภาสองห้าหกแปดนะคะมาค่ะ เก็บบรรยากาศหน้าบ้านมาฝากทุกท่านทุกคนค่ะ วันนี้หนาว สิบหก องศาไปดูกันพระอาทิตย์ขึ้นเวลาเท่าไหร่ไปดูกันค่ะ แรกก็มาแล้วนะคะเจ็ดโมงสิบเอ็ดนาทีโผล่จากหลังเขาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแม่นมชีวิตเรียบง่ายนะคะมาค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าเช้าของวันเสาร์นะคะ เสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดนะคะ บรรยากาศยามเช้าเช้า หนาวค่ะ หนาวไม่หนาวดูเอาเด้อ อืม หนาวมาก เดี๋ยวจะเดินไปดูพระอาทิตย์ขึ้นนะสักแป๊บๆนะคะ รอกาแฟก่อนนะคะ ตอนนี้กำลังจะ เดินกาแฟนะคะ มันหนาวค่ะ อากาศมันหนาวเย็นนะแต่ว่า โอ้ที่อื่นเขาร้อนกันแล้วเนาะบรรยากาศเนาะ เดี๋ยว จะวันนี้หรือว่าพรุ่งนี้สองวันน่ะเนาะ จะได้ปรับ ภูมิทัศน์นะแถวๆนี้สักนิดหน่อยนะคะจะลงมือเองนะคะ ไม่มีค่าจ้างนะคะจ้างไม่มีคนมานะคะต้องจัดการเอง หนาวมากหนาวเย็นมากเดี๋ยวเอาคลิปสักยี่สิบกว่านาทีเนาะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวชงกาแฟก่อนนะ อุ้ยน้ำทำไมมันเดือดช้าจัง เดือดช้า เดือดช้านะคะ ให้ดูบรรยากาศ ขยับไปอีกนิดนึง ไปข้างหน้าอีกนิดจะได้ดูแสงพระอาทิตย์ ถ้าแสงพระอาทิตย์ออกมาตรงนี้เราก็ต้องเดินไป ไม่ต้องเดินออกถนนแล้วนะคะ เดี๋ยวนี่จะขึ้นตรงไหนเอ่ย ไปกิ่งยังเสียงนกเสียง เอง มาแล้วค่ะ กาแฟถ้วยโปรดมาแล้วค่ะ ทานด้วยกันนะคะ นี่อายออกเลย ควันออกเลยนะคะ นี่ยังขนาดร้อนนะทุกท่าน อันยังจับได้สบายสบายเลยเนาะ อากาศมันเย็น ก็เวลานี้ก็ไปหาเสื้อทับอีกนะไม่ไหวค่ะเนี่ย เนี่ยแม่คะนิ้งเต็มเลยนะคะ นี่เลย ไปเราไปเดินไปดูพระอาทิตย์หน้าบ้านดีกว่าเนาะไป จะได้เห็นจะๆเนาะ เพิ่งได้สิบหกนาทีเองอ่ะทำไมมันช้า ไปค่ะ กาแฟก็ดื่มนะคะ จะเจ็ดโมงแล้วค่ะ เดินไปเอาบรรยากาศหน้าบ้านนะ ไปราคาดรอปไปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไม่รู้ สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ถึงแล้วค่ะหน้าบ้าน ไม่ไหวค่ะ ขอดื่มกาแฟก่อนนะหิ้วกาแฟมาด้วยค่ะ ทุกทีอะเราจะไม่โผล่ออกจากที่นอน เพราะว่าอะไร เพราะอากาศมันเย็น ภูมิแพ้ด้วยเนาะโอ้ย ตอนนี้หนาวสั่นแล้วนะ หมอกลงแล้วนะทุกท่าน หมอกเริ่มลงแล้วค่ะ ว้ามือหนาวเย็นไปหมดเลยทีนี้ หนาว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  ดื่มกาแฟไปด้วยนะทุกท่าน มาค่ะ ได้ละ ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นตรงไหนนะพระอาทิตย์อะเนาะ หน้าบ้านเดินออกมาสักประมาณสักสิบ ยี่สิบเมตร วันนี้วันเสาร์ไม่น่าจะมีรถพลุกพล่าน เพราะมันเช้าอยู่เนาะ เจ็ดโมงครึ่งคนเขาจะเดินพลุกพล่าน หิวอะหิวตื่นมาก็หิวแล้ว หิวกาแฟ มีดนตรีกล่อมไปด้วยนะทุกท่าน อืม เมื่อวานมีคนมาเก็บกวาด ผักกระถินโอเค เก็บบรรยากาศไปนะ โอ้ยกำลังได้สิบเก้านาทีพี่ๆเพื่อนๆ น่าจะจับเวลาว่า พระอาทิตย์จะขึ้นกี่โมง เดี๋ยวเราจับเวลาไปด้วยกันเนาะ หามุมเหมาะๆกันเนาะหามุมเหมาะๆกว่านี้อีกมาแล้วค่ะโอเคค่ะ มุมนี้รู้สึกว่าโอเคตอนนี้เวลาเท่าไหร่อ่ะ นกกำลังบินว่อนเลยนะ อยู่ไกลๆโน่นสวนกับแสงพระอาทิตย์นะ หกโมงห้าสิบเก้านาทีทุกท่านคะยังไม่ยังไม่ขึ้นเลยเนาะ น่าจะโน่นน่ะแสงเรืองๆขึ้นมาแล้วนะตรงเขาตรงตุ๊กปุ๊กตุ๊กปุ๊กตรงนั้นน่ะเนาะ น่าจะตรงนี้อะนะ เออแอดไม่เอาภูเขาใหญ่ดีกว่าเอาระหว่างนี้นะคะ ตรงกลางเลยนะคะนี่เลย นี่แสงสีทองทองขึ้นมาแล้วค่ะแสงแรกของวันนี้นะคะ แสงเรืองรองเลยนะคะมาแล้วค่ะ อืมเอากินกาแฟมันจะไม่มันจะไม่ร้อนแล้วอ่ะ อากาศเย็นนะ จับเวลาดูเนาะพระอาทิตย์จะขึ้นกี่โมง กี่นาที อืมน้องคนนั้นปั่นจักรยานมาละ เช้าเย็นนางจะปั่นวันละสี่รอบห้ารอบ รอบละ เกือบสองกิโล ละห้ารอบลองคูณไปดิ อืม ใครเห็นนกมั่งนู่นอะ นู่นอะไม่เห็นเนาะนู่นตรงเขาอะไม่เห็นค่ะ อ้าวน้องแวะลานกีฬาในหมู่บ้านอ้าวเลยมาละ เลยมาละน่าจะเห็นหัวน้องแวบๆแต่เราซูม อยู่ยอด ยอดเขา ได้ห้ารอบแล้วน้องบอก แสงเรืองๆสีทองทองตรงไหล่เขาน่าจะใช่ แสงสว่างสว่างกับเขาอะ เดาไม่ผิดนะ <laughs> นานละไม่ได้ออกมา เดี๋ยวเราลุ้นไปด้วยกันว่าจะขึ้นกี่นาที กี่นาทีแล้วเนาะ เวลานี้เจ็ดโมงสองนาทีแล้วนะคะ เจ็ดนาฬิกา สองสามนาทียังไม่ขึ้นนะคะแล้วจะจับเวลาดูว่าเขาจะขึ้นกี่นาที รถเริ่มละรถเริ่มจะพลุกพล่านแล้วพวกนะคะแต่พอดีมันเป็นวันเสาร์เนาะ ถ้าเป็นวันปกติเสียงน้องเด้อ เสียงน้องประชาสัมพันธ์จะดัง รบกวนเรา ขมุกขมัว เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วค่ะ เริ่มละมีแสงเรืองๆละกี่นาที <coughs> เราจะเย่กันเนาะ เจ็ดโมงสี่นาทีแล้วก็ยังไม่โผล่หลังเขานะ แต่ที่อื่นน่าจะโผล่แล้วนะแต่บ้านเรายังไม่โผล่เพราะว่ามันยังมีเขาอยู่ค่ะ หนาวก็ทุกท่าน ตอนนี้มือไม่รู้สึกรู้สาอะไรละเย็นเจี๊ยบไปหมดละ สี่นาทีแล้วจะห้านาทีแล้วเย่เย่เย่จะโผล่แล้ว ลุ้นไปด้วยกันนะคะ หนาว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 มากมาก หนาวค่ะหนาว บรรยากาศยามเช้าๆมาฝากนะที่ลำพูนค่ะที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้คือจังหวัดลำพูนนะคะ บ้านแอดเองนะคะ เอานกมาบินหน้ากล้องอ้าวหมุนไปหมุนมาอ้าวบินกลับไปอีกแล้วเห็นไหมโฉบไปโฉบมา ไปเนาะอย่าเพิ่งโทรมาเด้อ อัดคลิปอยู่นะคะ โอเค เอาใครอ่ะ งง ใครได้ยินเสียงเหมือนแอดมั่ง โอเค <laughs> โอเค มาแล้วทุกท่านค่ะมาแล้ว เริ่ม ศูนย์เจ็ดศูนย์หกนาฬิกากำลังจะโผล่ยอดเขาแล้วนะคะ กำลังจะโผล่แล้วนะคะ สวยมาก สวยมากค่ะ เวลานี้นะคะกำลังกำลังกำลังมา ศูนย์ห้านาทีแล้ว ศูนย์เจ็ดศูนย์ห้านาทีแล้ว เย้ ทุกท่านค่ะ เก็บมาฝากนะ คลิปนี้ยาวก็ไม่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ยาวไปนิดหนึ่งก็ไม่เป็นไรเราเก็บบรรยากาศมาฝากค่ะ แต่ก็ไม่เกิน สามสิบห้านาทีนะคะ โดยประมาณนะคะ เดี๋ยวพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็จะนะ ลงไลฟ์ทันทีนะคะทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ ลุ้นกันนะคะ ลุ้นกันไปยาวๆค่ะ เกือบละ <laughs> เห็นไหมคะ ตรงภูเขาละค่ะ ตรงภูเขานะคะ เจ็ดโมงเจ็ดนาทีแล้ว เวลานี้นะคะ เจ็ดโมงเจ็ดนาทีแล้วค่ะ เจ็ดโมงเจ็ดนาทีแล้ว ว้าว ยังไง นั่นเห็นไหมนกบินโฉบ แล้วก็ไปใส่เสื้อมาอีกนะ ใส่เสื้อหนาๆอีกนะ งั้นไม่ไหวนะ เสื้อคลุมสองสองผืนเลยนะคะ เสื้อคลุมหนาๆ เสื้อคลุมนอนนะ โอ้ย <coughs> ว้าวนกบินโฉบเลย สวัสดียามเช้าๆค่ะ เก็บบรรยากาศมาฝากทุกท่านทุกคนนะคะ นู่นนกอยู่บนต้นไม้อีกสองสามตัวนะบินอยู่ตรงนั้นนะ ใครเห็นบ้าง มาแล้ว เจ็ดโมงไม่ไม่แปดก็เก้านาทีนะ อ่ะ อ่ะ ลุ้นกันจะมานาทีที่เท่าไหร่ทุกท่านคะ เริ่มมาแล้ว เริ่มแล้วค่ะ เจ็ดแปดนาทีแล้ว ศูนย์เจ็ดแปดนาทีแล้ว ยังไม่โผล่ยอดเขาเลยนะคะ เอาสิ เอาสิ <laughs> สิบเอ็ดหรือว่าสิบสอง <laughs> แปดนาทีแล้วก็ยังไม่มีวี่แววเลยนะ นั่นเลย สวยมากทุกท่านกลับมาแล้ว แสงเรืองเรือง แสงแรกแห่งวันที่หนึ่ง กุมภาสองห้า หกแปดก็มาเยือนแล้วนะคะ โอเคค่ะ เดือนนี้เป็นเดือนเกิดของแอดเองเด้อ แต่ยังไม่ถึงนะคะ ยังไม่ถึงวันค่ะนะ อีกหนึ่งอาทิตย์นะคะ มาแล้ว แต่ยังไม่โผล่จากเขานะคะ ยังไม่โผล่เลยค่ะ ยังไม่โผล่เลยนะคะ เก้านาทีแล้วก็ยังไม่โผล่นะคะทุกท่านค่ะ ไปยาวๆค่ะ ว้าวสวยมากเก้านาทีสวยมากทุกท่านค่ะเห็นไหมคะ เหมือนแอดเดาไหมจะอยู่ตรงนั้นนะเห็นไหม แต่ถ้าเราอยู่ในลานบ้านเราเราจะไม่ได้เอ่ออย่างนี้นะคะจะได้ไม่ไม่มุมกว้างเห็นนกไหมคะนกก็อยู่ตรงนั้น ขวามือของทุกท่านนะคะนกอยู่บนต้นไม้นะคะ เขาก็เริ่มบินมาละเขาโฉบมาละนู่นนะเห็นไหมเห็นมาแล้วเห็นไหม จะให้เห็นนก จะให้เห็นนกนกกลุ่มนั้นกำลังบิน อ่ามันมันอยู่กับบรรยากาศมันต้องมีนกนะนั่นเห็นมันเขาโฉบมาละ เขามาเป็นฝูงเขาเริ่มมาละอ่าเริ่มบินเข้าต้นไม้ต้นนั้นละบินลงมาต้นไม้ต้นนั้นละ โอเคโอ้เฮ้ สิบนาทีแล้วนะคะน่าจะสิบเอ็ดนาทีเหมือนแอดว่าเนาะเจ็ดโมงเจ็ดนาทีสิบเอ็ดนาทีเริ่มแล้วค่ะ มาแล้วค่ะนู่นเห็นไหมนกก็บินโฉบไปโฉบมานั่นเล่นแสงพระอาทิตย์ ทันทีนะคะทุกท่านค่ะ เจ็ดโมงสิบนาทีนะ <laughs> ว้าวสิบเอ็ดสิบสองนาทีแน่ๆโอ้ยยังไม่โผล่นะคะยังไม่โผล่หลังเขานะคะ ว้าวสิบนาทีสิบเอ็ดนาที อีกนิดหนึ่งจะสิบเอ็ดนาทีแล้วอีกนิดหนึ่งสิบเอ็ดนาทีจริงๆด้วยนะ แอบตอนนี้เริ่มสิบเอ็ดนาทีเต็มๆเลยค่ะเจ็ดโมงสิบเอ็ดนาทีนะคะทุกท่านค่ะแล้วก็ฝูงนกก็บินมา เจาะเหมาะพอเจาะพอดีนะเหมาะเจาะพอดีนะคะนั่นเองเห็นไหม โอ้โห มันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์เนาะธรรมชาติมาแล้วนะเจ็ดโมงสิบเอ็ดนาทีค่ะ โผล่แล้วแสงแรกสอดส่องลงมาหากล้องเรานะคะอันนี้คือ ความพิเศษของเช้านี้นะคะเก็บบรรยากาศมาฝากทุกท่านทุกคนนะคะนี่เลยค่ะ สวยงามอลังการงานสร้างจริงๆนะคะนั่นนกก็บินโฉบโฉบไปโฉบมามาเป็นฝูงใหญ่นะนู่นบินสวนไปละค่ะ สวยมากสวยมากมาก โอ้ยหลานก็เอาเหลนมาเที่ยวไอ้ขี่มอไซค์มาจะเราเดี๋ยวเราปิดเสียงปิดกล้องเนาะ นั่นเลยมาแล้ว ตื่นแต่เช้าเอากันแว้นมาแต่เช้าเลยอากาศเย็นๆเนี่ยเอาลูกแว้นน่ะนะเออ เก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆทุกท่านค่ะสวยไหมคะเอาขึ้นอีกประมาณสัก เนาะเดี๋ยวผอผ่านไปก่อนนะผอโรงเรียน เดี๋ยวเราจะดรอปไว้นั่นเห็นไหม เอาเหลนมา <laughs> โอ้ยสวยมากแล้วเดี๋ยวดรอปไว้ก่อนเหลนมาเหลน มาอยู่หน้ากล้องมันยืนคุยกันนะไปละ สวยค่ะสวยค่ะทุกท่านค่ะ หลานเอาเหลนมา สวยมากแสงแรก สวยมากค่ะทุกท่านค่ะสวยไหมคะเก็บมาฝากทุกท่านค่ะ สวยมากสวยมากๆเลย แสงแรกนะคะสิบเอ็ด เจ็ดโมงสิบเอ็ดนาทีนะคะส่องแสงจากไหล่เขามาให้ทุกท่านได้เยือนโสมนะคะ โอเคค่ะสักแป๊บๆเนาะเขาขึ้นสักแป๊บๆเดี๋ยวแอดก็จะจะลงไลฟ์นะคะ โอเคนะคะ รถผ่านไปผ่านมาโอ้ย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 เม็ด โอเคนะคะรถพลุกพล่านแล้วนะคะแอดก็ขอลงไลฟ์ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะทุกท่านค่ะสุขสวัสดีค่ะ ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะทุกท่านทุกคนบ๊ายบาย ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาวันที่หนึ่งกุมภาสองห้าหกแปดนะคะ พบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะสุขสวัสดีค่ะโชคดีตลอดไปตลอดกาลค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายโชคดีทุกท่านทุกคนนะคะบ๊ายบายเจอกัน อี พี หน้านะคะบ๊ายบายค่ะโชคดีค่ะบ๊ายบาย